ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะนะครับผมแล้วก็อยู่กับ ตัวเจ้าเครื่องบิ๊กนี่นะครับ ตัวดูดน้ำนะครับ ก็ เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ เวลาเราจะดูดน้ำนะครับ ถ้าท่อนะครับ ไม่ได้ทากาวนะครับ ไม่ได้ทากาวมันจะเกิดการรั่วนะครับ มันจะมีอากาศเข้าได้นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้มันจะดูดไม่ได้นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ วิธีการต่อท่อนะครับผมต่อท่อด้วยวิธีการที่ทากาวนะครับ บางคนไม่รู้นะครับ ก็จะ ใส่ทากาวแล้วก็เสียบได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับเป็น ตัวต่อนะครับ ตัวข้อต่อนะครับ ก็ข้องอนะครับ เราก็จะหาเลื่อยนะครับเลื่อยเก่าๆนี่แหละนะครับเลื่อยใหม่ก็ได้เรื่องของเรานะครับ ก็ขูดนะครับ ให้มันเกิดร่อง ให้มันเกิดรอยนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยพี่นุ้ยเห็นไหม เห็นไหมกล้องเห็นไหม
เห็นรอยอยู่
เป็นรอยนะครับ แบบนี้ให้มันเกิดรอยแหละนะครับ แล้วส่วนตัวที่จะเสียบนะครับนี่ให้มันทำแค่แบบนี้เองนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ ก็เกิดริ้วรอยแล้วนะพี่นุ้ยเห็นไหม
เห็น
มันจะเกิดการยึดเกาะนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ ส่วน กาวนะครับ ใช้เป็นกาวทาท่อนะครับเนี่ย กาวทาท่อนะครับ ผมอันนี้เป็น แคะแซะแงะซื้อมาก็ พี่กดทาได้เลยนะครับ อ่ะพี่กด ลงมือครับ นี่นะครับก็จะมีอุปกรณ์ด้วยนะครับ ช่างกด DIY นะครับนะมีที่ถูซะด้วยนะครับ ไม่งั้นนิ้วจะเป็นกาวนะครับ
เอามาจากไหนที่ถูอะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่กด DIY ไง ให้ DIY มา นี่นะครับ ก็ทำการสวบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือตัวช่วยนะพี่ดง ใช้ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้เข้าลึกเลยเหรอ
ครับผม
สุดเลยไหม
สุดครับ
โอเคนะครับ ก็ถ้ามันไม่สุดนะครับ เราต้องใช้ตัวช่วยแล้วกัน นี่ครับ ต่อทุกอันนะครับ ก็ทำทุกอันแหละนะครับ แบบนี้นะครับ เลื่อยนะ่ะจะมีอยู่ด้านหนึ่งที่มันเข้านะครับ เนี่ยอย่างด้านเนี้ยถ้าด้านเนี้ยเข้านะครับ แต่ถ้าดึงอย่างนี้ไม่เข้านะครับ เนี่ย ปาดอย่างเงี้ยไม่เข้านะครับ ด้านเดียวก็ใช้ได้นะครับ ก็จะเห็นว่านี่ครับ ให้มันเกิดรอยแค่นี้เอง นี่นะครับแบบนี้นะครับการสวมนะครับไม่ได้ยากนะดันให้มิดอย่างเดียวนะครับดันให้มิดอย่างเดียว นะครับก็ มิดไหมช่างดง
มิดครับ
มิดไหมถ้าไม่มิดใช้ตัวช่วยนะ
มิดครับ
อ่ะตัวช่วยนะครับถ้าไม่มิดนะครับใช้ตัวช่วยดันแบบนี้นะครับ ใช้เคาะเลย นี่นะครับ รอยต่อทุกรอยนะครับเราทำแบบนี้ไปเลยนะครับ มันจะเกิดการยึดเกาะที่ ดีมากๆนะครับ จับเลยพลิกนี้ นี่แค่นี้ครับ เกิดรอยเยอะมาก เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยละกันนะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝากสำหรับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่มีความรู้นะครับว่าท่อเวลาเราต่อนะครับทากาวจะให้มันแน่นเกิดการยึดเกาะที่ดีนะครับจะต้องทำแบบนี้นะครับมันจะดีมากๆนะครับนี่ครับแค่นี้เองเป็นรอยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ ช่างกดนะครับช่างกดตอนนี้ยังทำคลิปอยู่ไหม ทำนะครับผมก็ฝากไปกดติดตามพี่กดด้วยนะครับส่วนช่างโด่งนะครับกำลังจะเปิดช่องเปิดช่องไวๆนี้ใช่ไหมช่าง จะเป็นชื่อช่างช่องอะไรนะครับรอดูกันแล้วกันนะ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับก็อันนี้แคะแซะแงะนะครับ เอามาฝาก FC นะครับหรือท่านผู้ชมที่ไม่รู้แหละว่าเวลาต่อท่อประปานะครับท่อแบบนี้นะครับไม่ให้น้ำรั่วซึมนะครับต้องไม่ให้มันยึดเกาะได้ดีนะครับต้องทำแบบนี้ก็เนื่องด้วยเรา ทำการตัดนะครับแล้วก็เข้าที่ไปแล้วนะครับเราถึงมาทากาวนะครับพอทากาวเสร็จนะครับต้องทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีหรือ20 นาทีนะครับทิ้งไว้ให้กาวเซตตัวนะครับแล้วเราค่อยทำการประกอบแล้วกันนะครับนี่นะครับถ้าเราทำการต่อนะครับต่อแบบว่า ไม่มีอากาศเข้าหรือว่าน้ำไม่สามารถรั่วได้นะ มันถ้าต่อแบบสนิทเลยนะครับก็จะทำการดูดน้ำในสระเนี่ยแล้วก็มาพ่นได้นะครับอ่ะมาดูขั้นตอนนะครับอันนี้นะครับพี่กดได้ทำการเอาน้ำใส่แล้วนะครับนี่ พี่น้อยมาดูใกล้ๆนะครับน้ำตัวนี้นะครับจะมีอยู่ในนี้มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใส่นะครับผมใส่นะครับใส่ย้อนได้นะครับ นี่ใส่น้ำก่อนนะครับยังไงก็ให้เต็มรูนี้แหละ นี่นะครับ พอน้ำเต็มรูนี้แล้วนะครับหน้าสัมผัสเขานะครับจะทำการมีน้ำปั่นนะครับถ้าไม่มีน้ำเลยนะครับเอามาปั่นลองเครื่องติดเฉยๆเลยนะครับลูกยางตรงนี้อาจไหม้ได้นะครับ อ่ะพี่โดงเทสให้ดูหน่อย ว้าว ออกเลยนะครับออกเลย แรงมากพี่โด่งเร่งให้ดูหน่อย ครับ ก็อันนี้นะครับที่เราทำนี่นะครับก็จะเป็นการหมุนเวียนน้ำนะครับเหมือนฟอกอากาศในน้ำก็เอาคลิปดีๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยการทาท่อมาฝากกันละกันนะครับว่าต่อท่อยังไงต่อให้มันสนิทไม่ให้รั่วไม่ให้ซึมนะครับผมก็ยังไงก็ฝากช่อง อะไรนะ
ช่างกด DIY ครับผม
ช่างกด DIY นะครับผมก็ยังทำคลิปอยู่นะ
ทำครับ
ทำคลิปอยู่นะครับผมก็ฝากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับส่วนช่างโด่งนะครับก็ช่างโด่งกำลังจะเปิดช่องนะครับกดติดตามแคะแซะแงะไว้ก่อนก็แล้วกัน <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้เห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ